ยังไงครับยิงลูกนี้ไม่เข้าครับ มา ตอนนี้ว่าไงถือบอลไปสามชั่วโมงแล้วโอ้โหปัดได้อยู่เพื่อนก็ไม่ช่วยใครก็ไม่ช่วยเอาเป็นลมครับเอาสีฟ้า มาแล้วครับสีแดงหลุดมาแล้วสีแดงโอ้ใช่ไหมว่าไงโอ้ สีฟ้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้ บอลยาวไปมาที่โอ้โหถึงประตูยิงลูกนี้เลยแม่ ขอบคุณมากครับเออนั่นแหละก็เรียกตรงๆเอาครับ เอาครับตอนนี้ ช่วงท้ายเกมแล้วยังไงต่อ สีฟ้าไปแล้วครับปีไปแล้วครับไปแล้วครับเร็วไปแล้วแล้วไงต่อโอ้ไม่เข้ายังได้อยู่ อะไรครับ สีแดงเดินไปไหนครับ เดินไปไหนป้า เอากูส่งไปกลางๆเลยคิดอะไรไม่ออก ยิงตรงนี้โอ้ แล้วยังไงต่อครับแล้วยิงตรงนี้โอ้ อยู่ที่